ถนนทรุดตัวเพิ่มหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเจ้าหน้าที่โรยตัวสำรวจรีบหนีเพื่อความปลอดภัยสปภ.นำโดรนสำรวจบริเวณถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเจ้าหน้าที่โรยตัวเตรียมมัดเชือกกับรถเก๋งที่ติดอยู่ในอุโมงค์ด้านล่างก่อนถนนทรุดตัวเพิ่มทำให้ต้องรีบดึงตัวขึ้นเพื่อความปลอดภัย วันที่ 24 กันยายน 68 เวลา 11:50 น.สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนำโดรนขึ้นบินตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุบริเวณถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลถนนสามเสนเพื่อประเมินสถานการณ์และได้มีการนำกล้องตรวจจับการทรุดตัว เบื้องต้นพบว่ายังมีการทรุดตัวเล็กน้อยในบางจุด ขณะนี้ได้มีการตัดกระแสไฟฟ้าและระบบน้ำประปาในบริเวณที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ชุด USAR และเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานที่สูงของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำรถเครนเข้าดำเนินการกู้รถที่ติดค้างในที่เกิดเหตุเป็นรถกระบะจำนวน1คันออกมาได้แล้วและอยู่ระหว่างรวมกับเจ้าหน้าที่ของบริษัทช.การช่างเพื่อทำการกู้รถที่อยู่บริเวณด้านล่างจุดเกิดเหตุอีกจำนวน2คันและได้ทำการกั้นพื้นที่อันตรายและอพยพประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงออกจากบริเวณที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นเวลา 12:30 น.เจ้าหน้าที่2นายจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครได้โรยตัวลงไปบริเวณปากอุโมงค์จุดที่รถเก๋งสีขาวตกลงไปเพื่อจะนำเชือกสลิงไปผูกไว้กับรถเก๋งคันดังกล่าวเพื่อดึงขึ้นมาแต่เมื่อโรยตัวไปถึงด้านล่างปรากฏว่าดินมีการสไลด์เพิ่มเพราะยังคงมีน้ำไหลออกจากท่อประปาอยู่เรื่อยๆเจ้าหน้าที่จึงต้องรีบหนีขึ้นมาด้านบนเพื่อความปลอดภัยทำให้ยังไม่สามารถนำรถคันดังกล่าวขึ้นมาได้ ต่อมา 13:05 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าถนนบริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลทรุดตัวเพิ่มจนเสาไฟและตอม่อที่รถกระบะจอดอยู่เมื่อเช้าพังถล่มลงไปในหลุมผู้สื่อข่าวที่เฝ้าสังเกตการอยู่บริเวณใกล้เคียงต้องรีบวิ่งออกจากพื้นที่ดังกล่าวไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย